สวัสดีนะครับ หมอโต๊ด เก้าหนึ่งห้า Tarot นะครับ หมอโต๊ดก็ขอสวัสดีกับชาวธาตุลมทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังช่องหมอโต๊ดและสนับสนุนและเป็นกำลังใจช่องกันนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปพลังงาน คนที่อยู่ในใจคุณเขาคิดถึงคุณไหมของชาวธาตุลม ธาตุลมได้แก่ราศีกุม ราศีตุล ราศีเมถุน ตั้งแต่วันที่ หก ถึงวันที่ สิบห้า ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หมอโต๊ดอธิษฐานให้ดูได้ทั้งลัคนาและราศีเลยนะครับ หมอโต๊ดดูแบบโหราศาสตร์ไทยนะครับ วันที่เขาพิมพ์ไว้ใต้วิดีโอคลิปแล้ว พลังงานไพ่นี่เป็นพลังงานไพ่โดยรวมนะครับ คงไม่ตรงกับทุกท่าน ดูเป็นแนวทาง ดูเป็น guideline จะดีที่สุด และไพ่นี้สามารถอ่านสลับกันได้ด้วยนะครับ สิ่งดีๆก็เก็บไว้ สิ่งไม่ดีก็ทิ้งไปนะครับ ขอไพ่สิบใบให้กับชาวธาตุลมกุมตุลเมถุน คนที่อยู่ในใจคุณเขาคิดถึงคุณไหม ขอเช็คพลังงานของไพ่ในตัวตนของคุณก่อนนะครับ เป็นพลังงานไพ่เซลติคอส หมอโต๊ดอ่านตามพลังงานและหน้าไพ่ที่ขึ้นมานะครับ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์เทพเทวาของคนที่เข้ามารับชมรับฟัง ขอเปิดพลังงานในตัวตนของคุณมีพลังงานไพ่ใบแรก เป็นพลังงานไพ่ The Empress เทพธิดาดาวศุกร์ดาววีนัส คนที่ดูแลใครแล้วคุณเป็นคนที่คอยอุปถัมภ์คอยเกื้อกูล คอยเกื้อหนุนกับคนที่คุณรัก เป็นพลังงานการกลับมาเอาใจใส่และการดูแลตัวเองก็ได้ คุณเป็นคนที่มีเพียบพร้อมทุกๆอย่างในตัวของคุณนะครับ มีพลังงานของไพ่ Knight of Wands นะ เป็นพลังงานของไพ่การกระตือรือร้นความมุ่งมั่นความหวังและความฝัน และเป้าหมายแห่งชัยชนะของคุณมีพลังงานการที่ช่วงนี้ชาวธาตุลมอาจจะมีการเดินทางในช่วงนี้นะครับ มีพลังงานไพ่ King of Wands ราชาแห่งไฟ คนที่มีความมุมานะ คนที่ตั้งใจ คนที่ active ตัวเองในเรื่องการงานอยู่อย่างเสมอนะ เป็นคนที่มีความมุ่งมั่นในเรื่องการงานของคุณนะครับ มีพลังงานไพ่ The The High Priestess ความลับการปิดบังการซ่อนเร้นหรือการตกอยู่ในสถานการณ์ ความรักที่เป็นรองเขาหรือเขาดึงคนอื่นเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์นะ มีคนที่ปกปิด มีคนที่ซ่อนเร้น มีพลังงานของไพ่สิบดาบ เป็นไพ่แห่งการที่เหนื่อยแล้วกับความพยายามกับสิ่งที่ผ่านมา พยายามทำเพื่อใครสักคนหนึ่ง แต่เขาไม่เคยเห็นคุณค่าในสิ่งที่เราทำเพื่อเขา เป็นฝ่ายคุณที่เดินถอยออกมา เป็นฝ่ายคุณที่หันหลังให้กับเขาคนนั้น คนที่อยู่ในใจของคุณมีพลังงานไพ่สองดาบ การปิดกั้น การบล็อก การมีกำแพง หรือการบล็อกการติดต่อ การสื่อสาร หรือการที่คุณจะมีการที่จะต้องตัดสินใจในบางสิ่งบางอย่างด้วยความชัดเจนในตัวของคุณนะครับ มีพลังงานไพ่ความคิดถึง ความโหยหากับอดีตที่ผ่านมา เหมือนยังมีความรู้สึกที่ยังลืมเขาคนนั้นในความรู้สึกของคุณไม่ได้ ทำไมยังถึงยังลืมใครไม่สักคนหนึ่งไม่ได้ เพราะกับสิ่งที่คุณทำเพื่อเขา เพราะกับสิ่งที่คุณดูแล เพราะกับสิ่งที่คุณห่วงใยนะครับ มีพลังงานไพ่ Wheel of Fortune กงล้อแห่งโชคชะตา วันเวลาสิ่งต่างๆ วันเวลาเปลี่ยน สิ่งต่างๆเปลี่ยน คำพูดคนก็เปลี่ยนได้ความรู้สึกคนก็เปลี่ยนได้คุณจะอยู่เหนือแห่งวันเวลาที่เป็นในตัวตนของคุณวันเวลาที่หมุนเปลี่ยนเวียนไปเรื่อยๆนะครับเป็นพลังงานของไพ่วันที่เปลี่ยนไปโชคดีๆสิ่งดีๆโอกาสใหม่ๆกำลังที่จะเข้ามามีพลังงานกาวเก้าถ้วยพลังงานคนที่รักเพศเดียวกันหรือมีการที่คุณโยนกับอุปสรรคกับปัญหากับสิ่งที่ผ่านมาเป็นไพ่แห่งการที่เรากลับมารักตัวของเราเองมากขึ้นมีพลังงานไพ่จัสติกกฎแห่งความยุติธรรมยุติธรรมเสมอคำมั่นคำสัญญาหรือมีพลังงานข้อตกลงทางด้านกฎหมายการที่ยังมีข้อตกลงทางด้านกฎหมายอยู่ที่ยังตัดเขาเขาไม่ขาดหรือมีพลังงานการที่การที่มี ความชัดเจนในตัวคุณเองนะคนที่เข้ามาท่านไม่ได้ยุติธรรมทำกับคุณคุณอาจจะพร้อมตัดเขาออกจากความรู้สึก แล้วก็ได้นะครับมีพลังงานให้ความเติมเต็มความเป็นครอบครัวหรือการที่คุณอยากมีครอบครัวที่อบอุ่นมีพลังงานความหวังความฝันในครอบครัวคุณคุณเป็นคนที่รักในครอบครัวของคุณนะใครที่อยู่ในความดูแลหรือการเอาใจใส่ของคุณคุณเป็นคนที่ดูแลเขาทุกๆอย่างนะมีพลังงานของไพ่ในตอนเนี้ยในความรู้สึกที่การรวบรวมพลังงานใหม่ๆหรือการรวบรวมพลังงานบวกในตัวของคุณการเพิ่มศักยภาพให้กับตัวของคุณเองมีไพ่แห่งความอบอุ่นความสุขนะมีพลังงานการที่เหมือนกับความรู้สึกที่เราเข้มแข็งขึ้นนะครับมีพลังงานไพ่นางฟ้าซ่อมหัวใจที่แตกสลาย เยียวยาจากความเจ็บปวดแห่งความรู้สึกมีคนที่จะเยียวยาหรือความรู้สึกของคุณค่อยเป็นค่อยค่อยไปในความรู้สึกของคุณกำลังที่จะสดใสขึ้นในวันข้างหน้าในวันเวลาข้างหน้าสวยงามเสมอนะครับมีพลังงานของไพ่เบอร์คาไนท์เป็นพลังงานของไพ่การเติบโตการปลดปล่อยพลังงานของฤดูแห่งใบไม้ผลินะครับมีความปรารถนาความเกิดความรักในตัวของคุณเองมีการที่มีคนที่ได้พบเจอในความรักในช่วงนี้ของคุณด้วยก็ได้นะครับเป็นพลังงานของไพ่เซลติคอสพลังงานของไพ่สิบใบคนที่อยู่ในใจคุณเขาคิดถึงคุณไหมนะครับ มีพลังงานของไพ่ ใบเป็นพลังงานของไพ่ความคิดถึงความโหยหากับอดีตที่ผ่านมามีคนที่ยังลืมคุณไม่ได้มีพลังงานการที่คนคนหนึ่งอาจจะเป็นฝ่ายเขาที่เสียใจเป็นฝ่ายเขาที่เสียดายเป็นฝ่ายเขาที่นอนไม่ได้เป็นฝ่ายเขาที่สับสนเป็นฝ่ายเขาที่ยังลืมคุณหรือการที่ยังลืมเรื่องราวเก่าๆที่คุณเคยดูแลที่คุณเคยห่วงใยเขาไม่ได้ก็ได้นะ มีพลังงานแห่งการเดินหน้าหรือการ take action กลับมาเป็นครอบเป็นครัวหรือมีคนที่กลับมาพูดคุยถึงเรื่องอนาคตกันอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับมีพลังงานไพ่ชาวธาตุลมกุมตุลเมถุนธาตุน้ำกรกฎมีนพฤศจิกธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะมีพลังงานของคนที่เกิดวันศุกร์คนที่เกิดวันจันทร์ก็ได้คนที่เกิดวันพฤหัสนะครับอขอดูพลังงานของไพ่อดีตที่ผ่านมาของชาวธาตุลมกุมตุลเมถุนนะครับกับพลังงานของอดีตที่ผ่านมา มีไพ่พลังงานของไพ่สองไม้เท้านะ คุณเป็นคนที่วางแบบแผนหรือการที่คุณอาจจะเป็นคนที่มองถึงอนาคตในวันข้างหน้าของคุณ ในตอนนี้คุณการจะปลดปล่อยกับความรู้สึกกับอดีตที่ผ่านมา คุณกลับมารักตัวเองมากขึ้น คุณกลับมาดูแลตัวเองได้ The Fool คือการเริ่มต้นใหม่ หรือมีพลังงานการที่พบเจอกับคนที่ไม่ได้ชัดเจน หรือคนที่ไม่ได้ให้สถานะแก่คุณหรือการที่มีคนที่คบไปเรื่อยรักไปเรื่อย หรือในตอนนี้คนอดีตที่ในวันที่ไม่มีคุณที่คอยเคียงข้าง คอยให้คำปรึกษา อาจที่เป็นฝ่ายเขาที่ไม่มีเป้าหมายและแบบแผนในอนาคตของเขาก็ได้นะ มีพลังงานไพ่จัสติกนะครับ เป็นพลังงานของไพ่ความยุติธรรมนะ กับความยุติธรรมกับสิ่งที่ผ่านมา มีคนที่ผิดสัญญากับคุณอยู่หรือเปล่า หรือมีพลังงานการที่เหมือนกับข้อตกลงบางสิ่งบางอย่างที่คุณกับเขายังมีเรื่องราวค้างคาใจกัน หรือคนอดีตยังมีเรื่องราวที่ค้างคาใจกับคุณ หรือคำมั่นคำสัญญาที่เขาเป็นฝ่ายที่ผิดสัญญา เขาอยากกลับมาขอโทษกับสิ่งที่เขาทำผิดสัญญาไปนะครับ มีพลังงานไพ่ King of Pentacles ราชาถือเหรียญเป็นไพ่ของความมั่นคง เป็นไพ่ของคนที่มีความเก่งและมีความเก่งในเรื่องการเงิน หรือมีพลังงานของคนที่ทำงานเกี่ยวกับด้านธุรกิจ การลงทุนการเงินได้นะ มีพลังงานของไพ่ความมั่นใจในตัวคุณเอง คุณเป็นคนที่กลับมารักตัวเองมากขึ้น ในตอนนี้เหมือนคุณเป็นฝ่ายที่นิ่งมากกว่าเขาก็ได้นะ มีพลังงานของไพ่ Knight of Pentacles อัศวินถือเหรียญในอนาคตข้างหน้าเราไม่รู้ว่าจะเป็นเช่นไร แต่ทุกการกระทำหรือทุกสิ่งที่คุณวางแบบแผนไว้จะส่งผลถึงอนาคตข้างหน้าในตัวคุณเองนะครับ คุณเป็นคนที่รักความท้าทาย คุณเป็นคนที่ ชอบหาโอกาสและเปิดสิ่งใหม่ๆให้กับตัวของคุณเอง มีพลังงานไพ่สิบสิบไม้เท้าความพยายาม หรือการแบกภาระความรับผิดชอบ หรือมีคนที่ทิ้งความรับผิดชอบไว้ให้กับคุณก็ได้นะ มีสิบไม้เท้าเนี่ยคุณคือคนที่มีความทุ่มเท คุณเป็นคนที่มีการโฟกัสถึงเรื่องงาน หรือตอนนี้มีงานเยอะงานมากในตัวของคุณเองก็ได้นะ เป็นคนที่มีความรับผิดชอบในตัวของคุณสูงนะครับ มีพลังงานไพ่เจ็ดถ้วย โอกาสที่ต่างๆที่และความฝันและความหวังที่คุณจะเลือกโอกาสและเส้นทางเดินด้วยตัวของคุณเองมีสิ่งมากมายในความรู้สึกของคุณที่ยังไม่ได้ทำในตอนนี้คุณจะลงมือทำในสิ่งที่คุณหวังในสิ่งที่คุณตั้งใจการเดินหน้าวิกตอรี่แห่งความสำเร็จเส้นทางแห่งชัยชนะ ทุกสิ่งทุกอย่างคือความทุ่มเทความเสมอต้นความเสมอปลายกว่าจะไปถึงเป้าหมายกว่าจะไปถึงความสำเร็จมันต้องใช้เวลากับสิ่งที่เราลงแรงลงใจไปนะในตอนนี้เหมือนคุณอาจจะ move on ออกมากับอดีตที่ผ่านมานะกับอดีตที่ผ่านมามันอาจจะเป็นฝ่ายเราที่เจ็บปวดกับความรู้สึกกับสิ่งที่ผ่านมาการเวลาเป็นเครื่องเยียวยารักษาแผลใจ มีพลังงานของไพ่ The Temperance การปรับเปลี่ยนการโยกย้ายสายใยแห่งความรักสายใยแห่งความผูกพันที่ยังตัดกันไม่ขาดหรือมีคนที่ยังมีความผูกพันยังมีความผูกมัดกับคุณอยู่คนอดีตเขาก็ยังลืมคุณไม่ได้ในตอนนี้เป็นฝ่ายเขาที่ไปเรียนรู้สิ่งต่างๆมาไม่มีใครที่ห่วงใยไม่มีใครที่ดูแลไม่มีใครที่คอยเอาใจใส่เขาเท่าคุณแล้วก็ได้นะมีพลังงานของไพ่ Eight of Cups การเริ่มต้นความรักกันอีกครั้งหนึ่งการเริ่มต้นที่ดีที่สุดคือการเริ่มต้นที่รักตัวของคุณเองการพบเจอโอกาสแห่งความรักครั้งใหม่ของคุณก็ได้นะหรือมีคนที่อยากกลับมาขอโอกาสความรักกับคุณอีกครั้งหนึ่งด้วยก็ได้นะในตอนนี้เหมือนโชคชะตาวันเวลาหมุนวนให้คุณกับเขาได้มาพบเจอกันอีกครั้งหนึ่งมีพลังงานของไพ่ Strength ชาวสิงห์ลัคนาสิงห์คุณเป็นคนที่เข้มแข็งคุณเป็นคนที่แข็งแกร่งคุณเป็นคนที่ไม่ยอมแพ้กับอะไรง่ายๆนะมีคนที่จะมาทำเพื่อคุณมีคนที่จะมาปรับความเข้าใจกับคุณอีกครั้งหนึ่งพัฒนาความเป็นครอบเป็นครัวความอบอุ่นนะครับมีพลังงานความไพ่ Queen of Wands ด้วยเซนส์ของคุณด้วยความรู้สึกของคุณคุณจะสัมผัสถึงความเปลี่ยนแปลง หรือคุณอาจจะรู้ถึงความคิดของเขาคุณรู้ถึงกระทั่งคำพูดโกหกคำพูดไม่จริงคุณรู้ถึงความรู้สึกลึกๆของเขาเพราะคุณเป็นคนที่สังเกตเพราะเป็นคนเป็นคนที่ห่วงใยเพราะคุณเป็นคนที่ดูแลในวันหนึ่งที่ไม่มีคุณแล้วเหมือนเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่ไม่รู้ว่าจะทำยังไงต่อไปดีในวันที่ไม่มีคุณที่เคียงคู่ในวันที่คุณนิ่งไปในวันที่คุณเฉยชาไปเขาอาจจะคิดว่ากับตอนเนี้ยคุณน่ะที่ไม่เหมือนเดิมแล้วกับสิ่งที่ผ่านมาคุณเคยตามเขาคุณเคยง้อเขาคุณเคยให้อภัยกับเขาแต่ตอนนี้เป็นฝ่ายเขาที่คิดเยอะคิดมากว่าคุณยังพร้อมที่จะให้อภัยกับเขาได้กลับเข้ามาเป็นครอบเป็นครัวกันอยู่หรือเปล่านะพูดเรื่องอนาคตด้วยกันอีกครั้งหนึ่งหรือการเป็นผู้ให้และเป็นผู้ได้รับพอๆกันหรือมีคนที่กลับเข้ามาขอความช่วยเหลือทางด้านการเงินกับคุณก็ได้นะในตอนนี้มีพลังงานของความที่คุณจะดูถึงการที่การเป็นความเอาใจใส่การดูแลและความห่วงใยมีคนที่นอนไม่หลับมีคนที่คิดสับสนมีคนที่คิดวกวนในตอนนี้เป็นฝ่ายเขาที่รู้สึกถึงความเจ็บปวดในสิ่งที่แตกหักพังไปในสิ่งที่เขาทำให้ความรักความสัมพันธ์ต้องจบกันออกไปเองมันมีรอยร้าวกับความรู้สึกกับตัวของคุณและเขาอยู่นะมันเหมือนความหวาดระแวงความหวาดกลัวที่กลัวคนคนหนึ่งที่กลับเข้ามาแล้วยังทำผิดซ้ำเดิมหรือเปล่านะครับมีพลังงานของไพ่เดอะสตาร์ชาวกุมลัคนากุมแสงดาวแห่งศรัทธาจักรวาลดึงดูดคนที่ใช่เข้ามาในความรักในความสัมพันธ์คนที่ไม่ใช่ก็ต้องปล่อยเขาไปคนที่ใช่คือคนที่ดูแลคนที่เป็นห่วงเราคนที่รักเราจริงๆนะอาจจะเป็นการที่คุณแปลอธิษฐานขอพรอะไรไว้หรือเปล่านะครับ ขอดูพลังงานของไพ่ใน ปัจจุบันของชาวธาตุลมกุมตุลเมถุนนะครับ ขอดูพลังงานของไพ่ในปัจจุบันคนที่อยู่ในใจคุณเขาคิดถึงคุณไหมขอเช็คพลังงานของไพ่ในตัวตนของเขาคนนั้นคนที่อยู่ในใจของคุณก่อนนะครับ มีไพ่ของ King of Coin นะคนคนนี้ที่เป็นคนที่มีเป็นคนที่เจ้าเล่ห์หรือเป็นคนที่มีฟอร์มเยอะเป็นคนที่มีฟอร์มมากในตอนนี้เหมือนกับการที่เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่รอคอยคุณอยู่หรือการที่เขาอยากกลับมาถือหัวใจของคุณไว้อีกครั้งหนึ่งหรือเขาอยากกลับมาเพื่อความมั่นคงกับคุณนะครับมีพลังงานของไพ่ความเครียดความกดดันความคิดเยอะความคิดมาก สำหรับตอนนี้เหมือนเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่เครียดเครียดนะในการกระทำของเขาที่ทำให้คุณผิดหวังหรือการเสียใจแต่ในตอนเนี้ยเหมือนเขาผิดหวังและเสียใจในวันที่ไม่มีคุณที่เขาพลาดโอกาสที่ได้อยู่กับคุณไปมีพลังงานของไพ่ความไม่เข้าใจความขัดแย้งหรือมีทัศนคติที่ไม่ตรงกันเขาอาจจะเป็นฝ่าย ที่จะกลับเข้ามายอมทุกๆอย่างกับคุณก็ได้คนที่มีอีโก้กำลังที่จะกลับมาหรือคนที่มีการที่ขัดแย้งกันมีการที่คุณกับเขาได้กลับมาพูดคุยแก้ไขปัญหาในความรักในความสัมพันธ์มีพลังงานไพ่ The Emperor ชาวเมษธาตุไฟมีพลังงานไพ่คู่ The Emperor The Empress วันเวลาที่เขาอาจจะคิดถึงวันเวลาอดีตที่ผ่านมาที่คุณกับเขาเคยเป็นคู่กันเขาอยากกลับมาเป็นคู่กับคุณเขาอยากกลับมามีความสุขเขาอยากกลับมามีความอบอุ่นเขากลับอยากกลับมามีความร่าเริงกับคุณอีกครั้งหนึ่งอยากพบเจอคุณในรอยยิ้มของคุณในในความอบอุ่นของคุณการที่คุณกับเขาได้พูดคุยเล่าเรื่องในวันที่เป็นปัจจุบันด้วยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับมีพลังงานไพ่หนึ่งเหรียญสิ่งดีโชคดีโอกาสใหม่ๆนะเป็นพลังงานของไพ่โชคดีนะมีพลังงานของไพ่ความรู้สึกของเขาเป็นฝ่ายเขาที่รู้สึกถึงความที่เสียดายหรือการที่กลับมาเริ่มต้นกับคุณนะครับมีพลังงานไพ่ Queen of Swords ในโอกาสที่คุณจะมอบให้กับเขาโอกาสที่มีไว้ให้คนไขว่คว้าโอกาสที่มีไว้ให้คนเห็นคุณเห็นค่าในโอกาสที่ให้ไปความเด็ดเดี่ยวความเข้มแข็งในตอนเนี้ยคุณอาจจะเป็นฝ่ายที่ดูถึงสถานการณ์ว่าคุณจะเป็นคนที่จะให้โอกาสกับเขาอีกครั้งหนึ่งได้หรือเปล่าในตอนนี้เขาจะกลับเข้ามาอ้อนวอนขอร้องคุณนะครับมีพลังงานของไพ่ Queen of Pentacles ราชินีถือเหรียญ King ถือเหรียญคนที่ดูแลคนที่อยู่ด้วยกันแล้วมีความมั่นคงทางด้านการเงินพูดคุยถึงเรื่องอนาคตด้วยกันมีพลังงานของไพ่ความไม่ได้ดั่งใจหรือความเบื่อหรือหรือกับสิ่งที่เข้าไปแล้วมันไปพบเจอกับสิ่งที่ไม่ดีสำหรับเขาหรือเปล่าในตอนนี้เป็นฝ่ายเขาที่รู้สึกแล้วว่าในสิ่งมีค่าที่ในวันนั้นที่คุณเคยมอบให้เขาเป็นฝ่ายเขาที่ไม่ได้สนใจเป็นฝ่ายเขาที่ไม่ได้แคร์คุณเป็นฝ่ายเขาที่ไม่ได้เอาใจใส่มากพอแต่ตอนเนี้ยเขาจะกลับเข้ามาเอาใจใส่คุณนะเขาอยากบอกคุณว่าเขาขอโทษกับคำพูดคำจาที่ทิ่มแทงใจคุณหรือคำพูดคำจา ที่ไม่ดีกับคุณไว้นะครับ เป็นพลังงานการที่ในตอนเนี้ยมีคนที่รู้สึกแล้วว่าความเจ็บเป็นยังไงว่าความปวดเป็นยังไง เขาได้รับผลแบบการกระทำที่เขาทำไว้แบบคุณแล้วก็ได้นะ มีพลังงานของไพ่เด็กถือเหรียญคนที่อายุน้อยกว่ากัน คนที่อายุแตกต่างกว่ากัน มีพลังงานไพ่เจ็ดไม้เท้า ความพยายามความทุ่มเทนะการที่มีการที่เขากำลังที่จะแก้ไขกับปัญหาที่เรื่องราวที่เขาเป็นคนที่เอาปัญหาเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์เองก็ได้นะ มีพลังงานของไพ่ King of Swords ราชาแห่งสายลมนะครับ เป็นพลังงานของไพ่ความที่คุณกับเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่ยังมีอีโก้หรือคนที่มีอารมณ์ร้อนใจกัน หรือการที่เขากำลังที่จะลดพลังงานของไพ่ความใจร้อนของเขาเพื่อกลับมาพูดคุยกับคุณมาพูดอนาคตมาอยากปรับเปลี่ยนอยากเปลี่ยนแปลงด้วยกันอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะ การ take action ของเขาในครั้งนี้นะ หรือมีพลังงานของไพ่ King กับ Queen เนี่ยคือคนที่พร้อมที่จะฝ่าฟัน พร้อมที่จะแก้ไขกับปัญหา พร้อมที่จะเผชิญหน้ากับปัญหาด้วยกันในทุกเรื่อง ไม่ว่าจะมีปัญหาเข้ามาสักเพียงใดคุณกับเขาก็จะแก้ไขกับปัญหาไปด้วยกันนะ เป็นไพ่แห่งการดูแลและการปกป้องซึ่งกันและกันก็ได้นะ King ดาบ Queen ดาบนะครับ มีมีพลังงานของไพ่กับปัญหากับความวุ่นวายนะ มีพลังงานของไพ่โอกาสที่เขารู้สึกว่าโอกาสที่เขาทำให้โอกาสมันรู้สึกว่ามันน้อยสำหรับเขาหรือเปล่าในตอนนี้เขาอยากกลับมาขอโอกาสกับคุณอีกครั้งหนึ่งอยากบอกคุณว่าเสียใจกับสิ่งที่ผ่านมานะ ที่ทำให้ความรู้สึกที่ทำให้ถ้วยของคุณต้องพัง ที่ทำให้ความเชื่อมั่นความเชื่อใจที่มีให้กับเขา มันต้องจบกันออกไป ในตอนเนี้ยเขาจะกลับเข้ามาแก้ไขในสิ่งที่เขาทำไว้กับคุณ เขาจะพูดถึงเรื่องราวทุกๆอย่างในความรู้สึกลึกๆของเขาว่าเขายังรักคุณอยู่นะครับอขอดูพลังงานไพ่ใน แนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะครับ ขอดูพลังงานของไพ่แนวโน้มความสัมพันธ์นะครับ มีพลังงานของไพ่ Two of Cups นะ เป็นไพ่ของการพบเจอเขาอยากมองตาคุณ เขาอยากพูดกับคุณว่ากับสิ่งที่เรายังผูกพันกันอยู่ในตอนนี้ความรู้สึกดีๆกำลังที่จะกลับมาเป็นดั่งเดิมนะครับ มีพลังงานของไพ่ในเจ็ดเหรียญการเฝ้ารอการรอคอย เขาเป็นฝ่ายที่รอคอยให้คุณเปิดโอกาสให้กับเขาได้พูดคุยได้ทักทายได้ติดต่อกลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ มีเก้าไม้เท้าเนี่ยพลังงานของไพ่ความร้อนรนความรุ่มร้อน หรือหรือเป็นฝ่ายเขาที่กลับมาคิดกับทบทวนในตัวของเขาเป็นฝ่ายเขาที่ผิดในในวันที่เขาไม่สนใจคุณในวันเนี้ยเป็นฝ่ายคุณที่ทำเพื่อเขาเป็นฝ่ายคุณที่ดูแลเขาเป็นฝ่ายคุณที่ห่วงใยเขาโอกาสแห่งการเริ่มต้น การที่จะกลับเข้ามาอีกเนี่ยคุณจะดูถึงการความรู้สึกหรือการกระทำของเขาซะมากกว่าแล้วก็ได้นะความพยายามความทุ่มเทเพราะกับสิ่งที่เราจะดูถึงความทุ่มเทของคนคนหนึ่งนะว่าจะพร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่หรือพร้อมที่จะทำเพื่อกันอีกหรือเปล่าเพราะกับสิ่งที่ผ่านมาเขาเป็นฝ่ายทำให้คุณเจ็บปวดกับการกระทำนะมีพลังงานของไพ่แปดดาบความอึดอัดความว้าวุ่นความกังวลใจหรือมีพลังงานการที่มีปัญหาที่ไม่อยากที่จะบอกให้กับใครได้รับรู้ก็ได้หรือในวันที่เขามีปัญหาเขาไม่มีคนที่คอย คุยหรือการพูดคุยให้กับเขาก็ได้นะเป็นฝ่ายเขาที่อยากเล่าเรื่องราวต่างๆในตัวของเขาหรือในชีวิตของเขาก็ได้นะกับสิ่งที่เขาไปเรียนรู้มาการเรียนรู้ที่ การเรียนรู้ที่ไม่มีที่สิ้นสุดในตัวของเขาก็ได้นะในตอนนี้เหมือนกับการที่ไปเรียนรู้มาหรือการมีข้อเปรียบเทียบมีข้อชั่งใจในความคิดของเขาว่ากับสิ่งที่เขาเลือกไปหรือการกระทำของเขาเป็นฝ่ายเขาที่เลือกเส้นทางเดินผิดไปหรือการที่ความที่เลือกไปแล้วมันเหมือนกับการวนกลับหรือการหวนคืนในความรักในความสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งก็ได้นะมีพลังงานไพ่ Page of Cup นะครับมีพลังงานของไพ่ Knight of Swords Knight of Swords นี่คือการที่เหมือนการเผชิญหน้ากันหรือการที่เข้าใจร้อนร้อนรนอยาก แก้ไขปัญหาหรืออยากให้คุณกลับมามีโอกาสหรืออยากพบเจอกันเหมือนเดิมนะเขาอยากบอกคุณว่าเขายังคิดถึงคุณอยู่เขายังลืมคุณไม่ได้เขาคิดถึงคุณมากในวันที่คุณกับเขาห่างกันไปในตอนเนี้ยเขาคิดถึงคุณนะเขาอยากติดต่อมานะครับแล้วก็อยากเริ่มต้นและเรียนรู้ในความรักในความสัมพันธ์กันอีกครั้งหนึ่งนะของพลังงานไพ่ในพลังงาน แนวโน้มนะครับอ่าขอดูพลังงานไพ่สรุปและแนะนำให้กับชาวธาตุลมกุมตุลเมถุนนะครับ ขอดูพลังงานไพ่ สรุปและแนะนำให้กับชาวธาตุลมนะครับคนที่อยู่ในใจคุณเขาคิดถึงคุณไหมนะอ่า มีพลังงานไพ่หนึ่งดาบนะความจริงความชัดเจนการยอมรับกับความเป็นจริงและความเป็นไปความลับไม่มีในโลกนะครับไม่รู้วันนี้ก็รู้วันหน้ามีพลังงานของการที่ใครสักคนหนึ่งที่เข้ามาท่านไม่ได้ชัดเจนคุณก็อาจที่จะตัดเขาออกท่านไม่ได้ยุติธรรมคุณก็เทิดผิดสัญญากันอีกคุณก็ไม่ให้อภัยแล้วก็ได้นะมีพลังงานของไพ่ชาวกันลัคนากันเป็นพลังงานของไพ่แสงตะเกียงแห่งการนำทางหรือในช่วงนี้ชาวธาตุลมอาจจะไปเติมน้ำมันตะเกียงเพื่อเพิ่มแสงสว่างแก่การนำทางชีวิตของคุณก็ได้นะมีพลังงานไพ่สิบเหรียญเงินเก็บเงินก้อนความมั่นคงทางด้านการเงิน การที่มีพลังงานของไพ่ความอบอุ่น หรือการพูดคุยถึงเรื่องอนาคตระหว่างคุณอีกครั้งหนึ่งนะ มีพลังงานไพ่ Queen of Pentacles ราชินีถือเหรียญ คุณเป็นคนที่มีพร้อมทุกๆอย่าง คุณคนเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวคุณเอง คุณกลับมานิ่งอยู่ในบัลลังก์ของคุณนะ ในตอนนี้เหมือนการการที่คุณจะดูถึงสถานการณ์ของคนที่เข้ามาพูดคุยกับคุณหรือการปรับความเข้าใจหรือการพูดคุยหรือการเคลียร์ใจของเขานะ มีพลังงานไพ่ The Sun ความสุขความสมหวังความสำเร็จ เป้าหมายแห่งความชัยชนะ ความโดดเด่นความมีชื่อเสียงในแวดวงสังคมของคุณนะ เป็นพลังงานของของคุณมีเป้าหมายที่ชัดเจนในตัวของคุณนะครับ มีพลังงานไพ่เจ็ดเหรียญการเฝ้ารอ การรอคอย Queen of Cup ราชินีถือถ้วย ถ้วยแห่งสายน้ำหัวใจดวงนี้อยากที่จะมอบให้คนที่รู้ค่าให้คนที่เห็นคุณค่าในหัวใจในความรู้สึกนะเออมีพลังงานของการกลับมาง้อขอคืนดี หรือเป็นการเอาใจใส่คอย take care คอยดูแลของเขาคนนั้นก็ได้นะ มีพลังงานของไพ่สองไม้เท้า เป็นพลังงานไพ่ Devil ความพัฒนาการความหลอกลวง มีไพ่พลังงานของไพ่ Six of Cups คนเก่าๆคนเดิมๆอาจที่เป็นฝ่ายเขาที่แอบหึงหวงในความรักในความสัมพันธ์ที่เขาพลาดโอกาสที่ได้อยู่กับคุณไป เขาอาจจะเป็นการที่หวงแหนหึงหวงในความรักในตอนนี้ของคุณอยู่ก็ได้ คิดถึงวันเก่าคิดถึงวันเดิม ที่อยากกลับมาเป็นเหมือนเดิมนะ เหมือนมีพลังงานการที่เขายัง จะกลับเข้ามานะครับ มีพลังงานของไพ่ The Star ชาวกุมภ์ลัคนากุมภ์ แสงดาวแห่งศรัทธาการมีศรัทธาในเรื่องความรัก การเริ่มต้นใหม่ระหว่างคุณกับเขาอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะ มีพลังงานไพ่ Wheel of Fortune กาลเวลาโชคชะตา หมุนวนให้คุณกับเขาได้มาพบเจอกันได้มาเคลียร์ใจกัน คนที่เกื้อกูล คนที่เกื้อหนุน คนที่ห่วงใย คนที่เคยดูแล คนที่เคยทำทุกสิ่งทุกอย่างร่วมกันนะครับของชาวธาตุลมกุมภ์ตุลเมถุนนะครับหมอโต๊ดก็ขอจบแค่นี้นะครับ ก็ขอฝากกดติดตามกด Subscribe กดเป็นกำลังใจให้ช่องหมอโต๊ดกันด้วยนะครับ ก็ขอสวัสดีกับชาวธาตุลมทุกๆท่านนะครับ